ก็ในวันนี้นะครับ สมัยก่อนเนี่ย TOA ก็อาจจะขายแค่ขายสินค้า นะครับแต่วันนี้เรานำเสนอ solution นะครับสำหรับตัวเจ้าของบ้านนะครับซึ่ง มันมีปัญหามาพอสมควรแล้วว่า อยากจะซ่อมแซมบ้านอยากจะลุกขึ้นมาปรับปรุงบ้านนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง นะครับซึ่งWHO Service ของ TOA เนี่ยนะครับเราก็ ลองเข้าไปดูนะครับเรามี ให้ความรู้นะครับแล้วก็ มีคำแนะนำนะครับและที่สำคัญคือเรามีคลิปนะครับให้ดูนะครับว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับบางทีเนี่ยท่านเห็นภาพแล้วนะครับก็ จะเห็นจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ซึ่ง เรา ในขั้นต้นนะครับเราจะเน้นนะครับในเรื่องของการปรับปรุงซ่อมแซมก่อนนะครับเพราะว่าเป็นอะไรซึ่ง ต้องค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เราก็อยากว่าทำแล้วจบนะครับเพื่อทุกคนก็สบายใจนะครับ ซึ่งตัว WHO Service เนี่ยนะครับก็ ตัวพนักงานของ TOA เองนะครับจะเป็นผู้ที่ติดต่อนะครับกับทุกท่านนะครับทุกท่านได้สบายใจได้นะครับว่าเรามีการQC ให้แล้วนะครับระดับหนึ่งช่างนะครับเราก็มีการคัดเลือกเข้ามานะครับเรามีการ retain นะครับเหมือน ให้ความรู้สินค้านะครับเรามี ตัว Technical Service ของเรานะครับเข้าไปดูให้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรที่แตกต่างนะครับจริงสีนะครับเป็นอะไรซึ่ง ง่ายสุดนะครับในการที่จะปรับ mood หรือโทนของบ้าน นะครับแล้วก็จริงๆแล้วทุกวันนี้เทคโนโลยีเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วนะครับบ้านรั่วบ้านร้าวนะครับเรามีนะครับ solution นะครับในการแก้ไขปัญหานะครับลองเข้าไปดูนะครับที่ whoservice.com นะครับหรือ ตัว LINE นะครับเข้าไปได้นะครับเรามีเจ้าหน้าที่พร้อมตอบคำถามนะครับขอบคุณครับ